กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสู่คน คนบ่ลูก ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขิงคำบ้านเฮามาพบมาพ้อกัน คลิปนี้ก็ยามแรงๆ
แม่จนไหน
โอ้ยบอกไปเด้เจ้าหันยับออกมา <laughs> เจ้านั่นยับมาหาแม่พี่ มันควันเนี่ยไฟไหม้ได้ลูกยับมาพี่ อย่าเล่นอันนั้นน่ะ เอาใส่เกิบก่อนลูกย่านเหยียบไฟ
เหยียบไป
เพิ่นว่า อยากจูดขยะก่อนจังเมื่อเพิ่นน่ะเนาะขยะ
อืม
พอตู้เราไม่
ก่อน
ไว้สันมุ้ยพี่น้องมาพบมาพ้อกันคลิปนี้เนาะก็อยู่ทงไห้ทงหน้าเนาะพี่น้องเอ้ย
เฮาเอ่ย
โดย อยู่ทงหน้าบรรยากาศยามแรงๆเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮากับมาหน้ามื้อนี้กำลังว่าสิเมื่อบ้านเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางอันอันนู้นน้อยเพิ่นก็บ่ยอมเมื่อจักเทื่อเนาะ อ่าหาเหตุผลนั่นนี่อยู่พี่น้องเอ้ยสรุปแล้วก็เพิ่นอยากให้แม่ตู้เมื่อนำเนาะ แม่ตู้ก็คิดว่าหลานสิบ่ได้ให้เมื่อนำพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้เตรียมโตอีหยังตอนนี้ทางแม่ตู้ก็กินข้าวก่อนจังสิเมื่อว่าซั่น อ่าเพราะว่าได้แกงเฮ็ดแล้วก็ว่าสิกินข้าวอะไรจัง อ่าสิเมื่อเนาะ เพราะว่าเพิ่นคิดว่าหลานเพิ่นบ่ได้ให้เมื่อนำพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยบ่ได้เตรียมโตไปจัง พุ่นน่ะตอนนี้ทางอนุนน้อยก็ รอแม่ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ข้างกองไฟ <laughs> ฮ้อนตั้งประตูอันจูดขยะเนาะพี่น้องเอ้ย จูดขยะอัน เพิ่นเราไม่เฮ็ดมุย นะงัวน้อยงัวน้อยก็มาหยอกกับคนน้อย เอาเอามันสิกินไหมน้ำมือนั่นนุ่น <laughs>
ทำงานบอกแม่ตู้เปเลยเนาะ
เอ้ยนี่นี่นี่
ว่าไปนะ
เฮ้ย
ว่าขับมาตื่นมาหาใครในบ้านนั่นก็ห้าปั้นเลย้
เฮ้ย เอ ยทูจ้าได้ไหมลูก
ลูกต้นห้าปั้นเนี่ยว่าเยอะ
ทูจ้าป้าลุง
ตูจ้าตูจ้า
เอาเอามือขึ้นเลยลูกเอามือขึ้นเอามือขึ้นงาม
ตูจ้า
มันทะลุว่ามันแตกนะบริภาคปั้น
ๆทูจ้าป้าลุง
ตูจ้าปะลู
อานนท์ถ่าไผลูก
ตาไม่ตู้
ถ่าแม่ตู้ไปใช้
ว่าแม่นนะ ตัวแม่มุมมันเข้าวิทย์หมอนภาค
ถ่าแม่ตู้เมื่อบ้าน
ตาไม่ตู้มัวบ้าน ไม่ตู้กินเจ้า
แม่ตู้กินข้าวอยู่
ว่ามือเท่าไหร่เขามาที่
<laughs> ตอนนี้ถ่าแม่ตู้เนาะพี่น้องเอ้ยทางแม่ตู้กินข้าวอะไรเลือกเอาใส่หมูเมื่อให้แม่พอนุ่นน้ำในเด้อแม่ เอาใส่ถุงเอาผู้งัวน้อยก็มาอันผิงไผ่น้ำอานนท์โมเมนต์บ้านนาวแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมาผิงเพราะว่าบ่ให้แมงวัน
เย็นเด้ เย็นเด้
ครบมันอหย่างนะ
เย็นเด้
มันฮ้อนเนี่ยมันโมเมนต์มันเย็นแน่นี่นะ
เย็น
<laughs> พี่ยับออกมาพี่ลูก เพิ่นกับกองไผ่นี่มากมากเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะผู้งัวน้อยก็เต้นเลาะเต้นลองไปได้เนาะตื่นเฮาลุกเมื่อกี้นี่ฮะ โดย อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
นุ่นเป่าไฟบอดเลย
บรรยากาศ
นุ่นเป่าไม่ไฟบอดเลย
เจ้าอย่าดิ่นไฟเด้อเด้อ โดยบรรยากาศยามแดงๆเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นแบบสีโล่งๆเนาะ เป็นสีโล่งๆพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็รอเมตู้ ค่ำแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เป็นสีมืดๆค่ำๆแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นได้สองมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกลงมา สองมื้ออากาศเย็นพอดีอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ถือว่า อ่าถึงขั้นมันหนาวแห้งดอกเนาะฝนตกลงมาสองมื้ออากาศพอดีอยู่บ่ได้ร้อนแห้งปานใดแต่มื้อนี้ก็กลับมาร้อนอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย โดยกลับมาร้อนอีกคือเก่า อานนท์กับไฟอย่าลิ่นไฟลูก ว้ายมันสิไหม้มือหั่น
โอ้ยไม่หัวนะลูกเอ้ย
เออมันไหม้หัวแล้วทิ่มใส่กองไฟผู้ลูก
ในมือ
ไหม้มือได้ลูกทิ่มใส่กองไฟผู้ไว้
โบ
ไม่ตู้บ่เมื่อนำได้เบาเนี่ย
เอาตัวยาวอ่ะ
เอาตัวยาวยังบ่ได้ยอมพี่น้องเอ้ยยังอยากเล่นต่ออยู่ <laughs> ตอนนี้ตะเวนตกลินแล้วอานนท์ ตะเวนตกลินเลยเลยลูก
เว้นตกดินนะบ่
ตกลินแล้วลูก เมื่อแล้วไป ผู้แม่ตู้ก็ใส่กางเกงเปลี่ยน <laughs>
ใช่ไหมเมื่อบ้านเตรียมเมื่อบ้านจ้ะนะ
เตรียมเมื่อบ้านน้ำลาน
อาบ้า บูเล่ดูดิ
มีหยัง
ไปลูกไป
ไปเมื่อเลยลูกไป
ไปเมื่อไปเลยไปลูกไป
ไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อแม่เมื่อป้าได้ลูก
พากันเดินทางเนาะ โดย งัวก็จนเข่าคอกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปลูกปะ มันคำได้คำทางเมื่อได้ลูกเปิดตาเมื่อจักมื้อนี่
ตัดผมบ่
เพราะว่าตอนนี้หกโมงแรงแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย มาไว้ลูกหล่ะมาไว้มาไว้ ไว้ก่อนทำไม
โอ้ยสั่นเลยเนาะ สั่นแห้งอีดีกล้องก็บ่อยากโฟกัส อ่าอยากอันอยากอัปเดตโทรศัพท์กะยันโทรศัพท์มอนเดอร์พี่น้องเอ้ย ยันเป็นคือโทรศัพท์บ่แสนรุ่นก่อนนะเนาะ อัปเดตโทรศัพท์แล้วภาพมันอยากเป็นมันบ่ค่อยอยากโฟกัสแบบนี้แหละเนาะแล้วอัปเดตโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์มอนเดอร์เลยพี่น้องเอ้ยได้ไปซ่อมรอตั้ง สามสี่ มื้อเนาะเกือบทิศหนึ่งเลย ผลมาแล้วเพลงน้อย จอมป่วน
อยากได้ไม่ตู้เมื่อนำ
เจ็บเจ็บละ
แต่
สบายดีป้าลุงลูกสบายดีป้าลุงจ้ะ
อ่า
เนี่ย
<laughs>
สบายดีป้าลุงนะแม่สิเมื่อบ้าน
เมื่อบ้านก่อนเด้อบัดนี้จ้ะ
บาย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 
ไปเด้อเมื่อบ้านก่อนเด้อ
สบายดีป้าลุง เออเด้อชัก
<laughs> โดยเนาะตอนนี้เราก็ เดินทางกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ยค่ำมืดแล้วเนาะ ไป
ยาก
ขี่รถขี่ห้าง รถขี่ห้างไพ่รถขี่ห้างไอ้อารุณน่ะมาถิ่มเป็นนี่น่ะลืมแล้วจ้ะ ลืมมาเก็บขยะแล้วจ้ะไอ้อารุณ <laughs> รถขี่บ่ไล่แล้วมาถิ่มเป็นนี่เลย งัวน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ออกไปหากินนะ นางบุญรอดยังบ่ได้เข้ามาบ่นางบุญรอด ยังบ่ได้เข้าคอกบ่ ปล่อยอิสระได้สามมื้อแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
กลัวละค่ะ
นางบุญรอดกะได้ได้สี่มื้อแล้วบ่
ที่หาเขาเวอร์เลย
ห้าหกมื้อแล้วเอ้าเอ้าเอ้าสิมาซนกันบ่อันนี้ <laughs> ป้าน้อยทั้งแม่ตู้ถอยออกมาได้บ่
เอาเงาะลงก่อนลูกแม่ถอยลงก่อน
อ่าแม่ตู้ถอยรถอยู่โชว์อยู่
แม่ตู้จับได้บ่
แม่
เราเคยเห็นไปตู้จับออกแล้วไหม
แม่ตู้สิขับรถได้บ่แม่ตู้นะ
ไปตู้ขับบ่เป็นจ้ะไปตู้ขี่เป็นชื่อจ้ะลูก
มืดแฮงเดี๋ยวได้นู่นได้นี่นะ เพื่อเฮาเมื่อได้ใต้ตาเมื่อได้ลูกเอ้ยนี่นะ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็สิขอตัวกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
อันนู้นกล้าซ่อนบ่
ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็สิขอจบคลิปเพียงสั้นๆเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยโดยไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะโดย
เอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันเปื้อน
สำหรับมื้อนี้ทางเฮาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
น้ำลาย
อ่าสบายดีทั้งอนุนน้อยกับเมตุ
มันละกาบ่
สบายดี
สบายด
จะ
ี
จ้ะ
บ่อย
ใช่สบายดีทั้งไหม
อยากรู้
เกือบล่ม
จะบ่อย
สบายดีไหมเยอะลูก
สบายดีไหมไหมลูก
สบายดีไหม
สบายดีล่าคลิป
สบายดี
จะมาแล้ว
อ้าวเฮ้ยดีๆดีกว่าเลย
มาแล้ว
โอ้ยแขวเหียนนะ
อืม
<laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย